ในบรรดาแนวอยากแนวกินอีสานบ้านเฮาก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ มีเผลอแกงเห็ด ไปหามาได้แล้วก็ล้างแกง เบิ่ง นี่ เบิ่งยายเตี้ยพี่น้อง ถือเจอแล้วแหละยายนี่ คำลาวมักเห็ด มีเห็ดละโงกเหลืองนำเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกเหลืองก็มีนะครับ ทำการล้าง
แกงบ่
แกง แกง เห็ดแดงละแกงหมดแหละ คันมันบ่ได้ยุบได้ เห็ดแดงบ่ยุบพี่น้องเอ้ย แกงในเลิกก็
อันนี้ต้องปาดเบิ่งดอกไหน
ทำการล้างแล้วก็แกงแซ่บๆ แต่ว่าละแกงเฉพาะเห็ดละโงก เห็ดก่อแดง มื้อนี้เหลือหั่นละไว้
อันนี้ใส่บ่
ใส่ เออ เห็ดเผิ้ง เห็ดปวก ใส่เข้าไปเนาะพี่น้อง นี่
ปวกบ่แซ่บ
เห็ดปวกบ่แซ่บเลยเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เอาละแม่ อันนี้เห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งตะเขิง ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก หลังจากที่เฮาได้มาดอกเลยที่เฮาสงสัย เฮาก็ต้องผ่าเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย มีแม่นว่าอันเอาเลยได้ให้ได้หาดอกนะ เห็ดตะเขิงอะนะ เห็ดเผิ้งตะเขิง เห็นบ่ เห็นบ่ยายเตี้ย ยายเตี้ยหาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ เออ นั่นแหละ เห็ดเผิ้งตะเขิงนี่
มันขมเลยล่ะ
มันขม แต่มันมีออกปนหมู่เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งตะเขิง ขมอยู่ก็จริง แต่ว่าขมเฉพาะดอกของเขา ยำนี่ โอ้ย กรึบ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  สุดยอดความอร่อย นี่พี่น้อง เบิ่งเอา บ้านเฮาก็แนวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นตามาเช้าก็ไปหาเห็ด เพิ่นว่าตื่นเช้าได้เห็ดหลาย ตื่นสวยได้เห็ดน้อยได้ สำหรับอีตาดุย <laughs> เห็ดก่อก็มีแต่ดอกงามๆ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย วันนี้เราจะแกงแบบแซ่บๆ นะครับ แกงเห็ดก่อแดง เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง โฮมกัน เห็ดเผิ้งตะเขิงหั้นนะพี่น้อง โอ้ย เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง ปาดนี่เนื้อแน่นนะครับ นี่คือเห็ดก่อ เห็ดก่อแดง เนื้อแน่นมาก ขาวจั๊วะนะ เบิ่งพี่น้อง เต็มกะมังอะยะ เดี๋ยวเราสิพาแกงโลดนะ เห็ดก่อ เห็ดก่อขาว พาเบิ่งอันไข่เห็ดละโงก ดอกน้อยๆ นะพี่น้อง ดอกใหญ่อะ แม่นอยู่ดอก เห็ดละโงกเนาะ แต่อันไข่น้อยๆ ย่านมันเป็นเห็ดละงากนะพี่น้อง <laughs> ต้องเฮาเจอได้เนาะพี่น้อง ผู้เลอมีเคย อันนั้นก็ต้องระมัดระวังได้ ในการเฮาป่าหาเห็ด ในการเก็บเห็ดมาแกง มีแม่นว่าเห็ดละเห็ด เห็ดละเห็ด บ่แม่นเด้ มันเป็นไข่มัน
แปลกๆ มันบ่เป็นมันบ่
นั่นเห็นบ่นะ เพิ่นวิจัยเลยพี่น้อง ทำการดมเลยพี่น้อง
แม่น
เออ แม่นเพิ่นว่า
เอ้า ดม
สิเด้ ดมหน่อยสิ โอเค อันนี้คือเห็ดระโงกเนาะ
ดอกนี้ดิ
เออ
เป็นตีนเป็ดอย่างนี้
พูดแล้ว <laughs> ต้องทำการวิจัยนะครับ ว่าเห็ดระโงกมันเป็นแนวเลอนะ ไข่มัน มันสงสัยเด้พี่น้องเอ้ย
เออ แม่น
เออ แม่น อันนั้นก็ดี มีการดมได้
ดมไป
ทำการดมดู โอเค นี่คือเห็ดระโงกนั่นแหละ คันเฮามีอันสันทัดกรณี เฮาก็ปล่อยให้มันบานซะก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งเอาเนาะ แต่คันเฮาสันทัดหรือว่าเฮาฮู้จักเนาะว่านี่กลิ่นเห็ดระโงกมันเป็นแบบนี้
แม่น โอ้ ตัวนี้ เอ้า ดมๆ
สิเด้ เบิ่งดู ดม มีการสงสัยเด้พี่น้องเอ้ย มันก็คืออันเดียวกัน
แม่นบ่วะ บ่แม่น เอาไปไป
สงสัยเด้พี่น้องเอ้ย
สงสัย มันกลิ่นบ่ได้หอมคือเห็ดระโงกเด้อล่ะ
ถ้าสงสัยเราก็ทิ้งนะครับ ถ้าสงสัยเนาะครับเนาะ คือ
อันนี้นะ อันนี้ แม่นอยู่นี่
นี่ นี่
เอา ดมมันนี่ ตีนมันสิยาวๆ อันนี้ อันนั้นตีนมันตู้ๆ
นั่นๆ สงสัยได้พี่น้อง
เอาเวลาปาดเบิ่งนี่ ตีนมันตู้ๆ อันนั้น
ตีนมันบ่ยาว
เออ
เอานี่ได้เลย ถ้าสงสัยก็อย่ากินเด้พี่น้องเอ้ย ดึกถิ่มได้ นี่ ดึกถิ่มนะครับ อันเรื่องเฮาสงสัย อันเรื่องเฮามีมั่นเจอ อย่าไปเอามากิน ตายแล้วมันไม่ได้คุ้มเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ ถึงแม้มัน เพราะว่าไข่ของเห็ดระโงกหินกับเห็ดระโงกขาว เนี่ย อันนี้คือไข่ของเห็ดระโงกขาวนะครับ เบิ่งพี่น้องทางใน หลังจากที่เฮาผ่าออกมาแล้ว เนี่ย
ตีนมันสิเป็นแบบนี้ มีก้านยาวๆ
ตีนมันละยาว อันนี้คือไข่เห็ดระโงกขาว หลังจากที่เฮาผ่า มันสิเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย
นี่ตีนอันนี้มันนี่ยาว
คันเฮามีมั่นเจอ เฮาดึกถิ่มหั้นนะ เว้าง่ายก็สิอย่าไปกินได้ แต่สำหรับคนที่มั่นเจอแล้วก็โอเคนะ ต้องพิจารณาดีๆ ได้พี่น้องเอ้ย ไปเป็นของยาคูมีแม่นเพิ่นดอก <laughs> เนาะ คันเฮามีฮู้จักแล้วกินเข้าไปก็ไปเป็นของยาคูโลดแหละ อยู่กำแพงวัดนั่นแหละ เสื้อโลด อันเห็ดก่อหนุ่ม
ๆ เอามื้ออื่นแกงค่อยสิใส่ตู้เย็น
นั่น ของแซ่บนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน
บ่ต้องผ่าอันนี้
เออ บ่ต้องผ่าดอก เห็ดก่อขาวเนาะ เห็ดก่อแดงดอกนั้นเอามาล้าง ดอกใหญ่นะ
โอ้ ลืมเลย
อย่าไปลืมเด้ ลืมเห็ดก่อแดงดอกใหญ่นะ บ่ได้เด้ เห็นบ่ เลือกเบิ่ง
นี่เอาแต่ดอก
เอาดอกหนุ่มๆ แล้วแกง
อันนี้ก็จะจัดการแล้วนี่
นึ่ง เหลือแกงกะนึ่ง เบิ่งดอกนี่พี่น้องเอ้ย คันแม่นไปมื้อวานนี่ละ โอ้ คันเห็นมื้อวานนี่ มื้อวานนี้มีได้ไปเนาะ มื้อวานนี้เนาะ ไปมื้อนี้บาน ดอกใหญ่ดอกบาน แต่ก็สำคัญที่ว่ามันแกงแล้วมันบ่ได้ยุบหั้นนะ ถึงแม้นดอกมันบาน ดอกมันอันนั้นก็แกงก็ปกติคือเก่า เนี่ย อันนี้คือวิธีการล้างเห็ด และก็วิธีเช็คเบิ่งไข่เห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮามีมั่นเจอ เฮาก็โยนถิ่มหั้นนะ เฮาอย่าไปเสี่ยงกิน เสี่ยงกินเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันตรายชีวิตเฮาเด้เนาะ ลางเทื่อเพิ่น โอ้ย เซียนเห็ด เพิ่นตายโคโลนำเห็ด มีแม่นได้ <laughs> เพราะมันยังอยู่ในไข่ มันยังอยู่ในไข่เนาะ มันยังทันได้บาน คันมันบานออกมาได้แล้วโอเค นี่พี่น้อง เบิ่งเอา เต็ม
เห็ดถ่านดอกนี้
โอ้ เห็ดถ่านบ่แกง เอาไว้นึ่งใส่หมู่มัน นี่ เบิ่งกว่าผู้ เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง อันนี้ก็เหลือนี่ก็คือเอาไว้แกงเลยนะ เอาไว้นึ่งเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็เลยเป็นเห็ดก่อเนาะ เห็ดก่อแน่ เห็ดถ่านแน่ แล้วก็เห็ดปวก ที่ยายเตี้ยลาวบ่แกงแล้ว เห็ดปวกบ่แซ่บแล้ว เนี่ย เห็ดก่อ เห็ดถ่านเลือด เต็มกระโตกอันเนี้ยคือเก่า อันนี้เอาไว้นึ่ง ม้วนนี้เอาไว้นึ่ง ม้วนนี้ละแกง ม้วนนี้ทำการแกง พี่น้องเอ้ย ต่อไปเฮาก็ละทำการแกงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ยังบ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งได้ มันยาวแหละพี่น้อง อย่ามันยาวเกินไปนะ 8 นาทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย ล้างเห็ด เตรียมนึ่ง เตรียมแกง นี่ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า แกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ตอนนี้ยายเตี้ยค้างหม้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย